ครับการไลฟ์สดผมถ้าด่าใครนะครับไม่เคยมีรายได้ ไม่เหลืองก็แดงแต่ขอด่าเพื่อความสะใจครับ ลุงป้าไปทำอะไรให้มันครับ เสื้อมาเกาะกระแสเขาอีเวน นะครับ ผมถามหน่อย นะครับลุงป้าก็อยู่ของเขา นะครับ หลานก็อยู่ของเขา น้องมนน้องโอมก็อยู่ของเขา เขาก็ตั้งใจเรียนดีกว่าลูกมึงด้วย นะครับ เสือกมาสาปแช่งเขา สาปแช่งลูกเขา ลุงป้าเขาไปเอาขี้ ปลาหลังคาบ้านมึงเหรอ เขาไปด่าพ่อด่าแม่มึงเหรอ นะครับรับไม่ได้ครับกับพฤติกรรมแบบนี้ขอด่าครับ ผมเป็นคนปากหมาแต่คนปากหมาอย่างผมแม่งโคตรจริงใจครับบอกให้ รับไม่ได้พฤติกรรมเหี้ยๆของมันเนี่ยนะครับที่ออกมาด่าลูกคนนู้นหรือด่าลูกคนนี้ นะครับ ขี้เมาไปวันๆทำตัวไฮโซแดกไวน์ขวดละ5 เหรียญ นะครับ หญิง3ผัวใครจะไปคบครับ คนดีๆเขาไม่มีเรา3ผัวนะครับ โดนผัวตบบ้างโดนผัวเตะบ้าง ทำตัวสัมซอนไปวันๆหน้าอย่างเหี้ย นะครับหน้าอย่างประหลวดหน้าอย่างปลาดุก นะครับ สันดานแม่งช่วย เอายังไงนะครับตาลำเอียงยาย600ฮะไอ้แป้งดาวอังคาร ไอ้แป้งดาวอังคารไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับไอ้เหี้ยนี่ก็ด่าหลานเหมือนกัน นะครับไอ้แป้งดาวอังคารไม่ต้องไปถามถึงมันหรอกไอ้เหี้ยนี่ก็ด่าหลานเหมือนกัน ผมถามยาย600ว่ายังไง ตาลำเอียงว่ายังไงเขามาสาปแช่งหลานตัวเองเนี่ย ยังจะไปรับเงินกับมันอีกไหม มันให้เงิน หรือว่ายังไง ว่ายังไงตาลำเอียง ฝากถึงตาลำเอียงหน่อยว่ายังไง มันว่าหลานเนี่ยว่ารักนักรักหนาไม่ใช่เหรอรักหลานไม่ใช่เหรอ เขามาว่าหลานเอายังไง นะยาย600เอายังไง ตายายก็เป็นไปตามเขา นะ ตาลำเอียงว่าไงครับ หรือว่าเห็นเงินดีกว่าหลาน ยาย600ว่ายังไง ฮะ ยานสามผัวเนี่ย ลูกสะใภ้เนี่ย ที่มันแอบละไอ้แป้งดาวอังคารเนี่ยมาด่าหลานตัวเองว่าไง หรือว่าได้เงินหรือว่ายังไง รักหลานไม่ใช่เหรอ มันเกินไปครับมันเกินไปครับ นะครับ มันเกินไปครับพี่อิสราสวัสดีครับ คอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทันต้องขออภัยครับเพราะวันนี้ก็รู้สึกว่า มันพยายาม ชี้จุดมาตรงนี้ผมขออนุญาตด่าแทนลุงแทนป้าแล้วกัน ไม่ผมแค่ถามว่าตา600ว่ายังไงยาย600ว่ายังไงตาลำเอียงว่ายังไง เขามาด่าหลานตัวเองเนี่ย หรือว่ามีผลประโยชน์การมีการให้เงินหรือว่ายังไง รู้สึกว่าเขาโอนเงินให้นี่ อย่าบอกนะว่าเห็นเงินดีพอหลานตัวเอง เอายังไง ยาย600ตาลำเอียงเอายังไง เขามาด่าหลานสองคนเนี่ยเขาสาปแช่งในเสียหายเนี่ย หรือว่ารับเงินมันมา ไม่กล้าตอบโต้ไว้ขอบคุณมากครับคุณยนนิดาขอบคุณมากครับสติ๊กเกอร์ เอายังไง เห็นเงินนี้พอหลานเหรอหรือว่ายังไง ออกมาไลฟ์สดพูดเลยสิ ว่ารักหลานปกป้องหลานว่ายานสามผัวอย่าทำเลยอย่าพูดอย่างนี้เลย อย่ามาเล่นหลานเลย ออกมานั่งไลฟ์สดพูดหน่อยสิยาย600กับ ตาลำเอียง ออกมาพูดหน่อยสิ เขาสาปแช่งหลานตัวเองนี่ยังจะไปรับเงินจากมันอีกหรือเปล่า หรือว่ารับมาเพื่อเห็นแก่เงินหรือเปล่า นิสัยสันดานต่ำช้าครับ นะครับ ผมจะรอดูปฏิกิริยาของตาลำเอียง กับยาย600ที่ดาวอังคาร ระหว่างเงิน กับหลาน เราจะชี้วัดกันว่า ตาลำเอียงกับยาย600จะเลือกใคร ระหว่างเงินกับหลานที่บอกว่าปากบอกว่ารักนักรักหนา หรือว่ารักเพื่อคอนเทนต์ รักเพื่ออะไร รักเพื่อเงิน รักเพื่อเงินหรือว่ายังไง มาตอบสังคมหน่อย เขาด่าหลานตัวเองเขาสาปแช่งหลานตัวเองเนี่ย มีปฏิกิริยาหน่อย โซเชียลก็มีนี่ ไปนับถือมาทำส้นตีนในยานสามผัว จะให้ตังค์อย่างนี้เหรอ โอนตังค์ให้เหรอ โอนตังค์ให้ไปเล่นไพ่เหรอ โอนตังค์ให้แป้งดาวอังคารดื่มเบียร์ ความสุขของคุณ ความสุขของพวกคุณอยู่แค่นี้เหรอ เขาออกมาสาปแช่งหลานตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้าง มีความรู้สึกยังไงบ้าง ตาลำเอียง ยาย600เห็นหรือยังล่ะ อียานสามผัว มันก็ไม่แตกต่างไปจากลูกชายของคุณหรอกผู้ชายเทวดาของคุณหรอก เหี้ยพอๆกัน เลวพอๆกัน และยำพอๆกัน ชาติหมาพอๆกัน ไอ้พวกชาติหมาไอ้พวกคิงหมามาเกิดพอๆกัน นะครับ คนถ้ามันไม่ใช่ชาติหมามันคงไม่ด่าเด็กหรอกครับ เพราะพวกนี้มันชาติหมา นะครับ ถึงกล้าด่าเด็กถึงกล้าบูลลี่เด็ก ไอ้แป้งดาวอังคารก็ชาติหมาอียานสามผัวก็ชาติหมา ชาติหมาชาติหมาเจอกันก็บรรลัยนะครับ นะครับพวกชาติหมาด้วยกันก็บรรลัยนะครับ อย่าบอกนะ ว่ายาย600ตามเอียงเป็นเหมือนมันน่ะ ลูกมึงที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย กรุณาไปเลี้ยงให้ดีๆ เอาไปเป็นภาระให้ผัวฝรั่งอีก ไปเย็ดอยู่กับผัวไทยแต่กลับเอาลูกเองไปเป็นภาระให้ผัวฝรั่ง มึงควรกรุณาเอา เวลาของมึง ไปดูแลลูกมึงให้ดี นะครับ มันเกินไปครับ มาด่าลูกคนนู้นด่าลูกคนนี้ บูลลี่เด็กสาปแช่งเด็ก อีเวร พวกใจหมาทั้งหลาย ชาติหน้าฉันใดอย่าให้เกิดมาเป็นคน พวกมึงต้องเกิดเป็นหมา นะครับ กูขอสาปแช่งพวกมึง ชาติหน้าฉันใดอย่าให้เกิดมาเป็นคน ขอให้พวกมึงสองตัว ไปเป็นหมา ทุกชาติทุกชาติไป นะครับ ไปเย็ดคนอื่น แต่ก็เอาลูกตัวเองไปให้ฝรั่งเลี้ยง ไปเป็นภาระให้กับเขาไปเกาะเขา อีเวร น่าส้นตีน คนดีๆเขาไม่มีหรอกครับสามผัว ชาร์จหมาทั้งนั้นครับ ผมพูดถึงเรื่องดาวอังคารนะครับ ถ้าจะฟ้องมามึงก็ฟ้องมาอียานสามผัวถ้ามึงจะฟ้องมึงก็ฟ้องมา กูพร้อมที่จะฟ้องกลับมึงทุกๆอนูทุกๆเม็ด มึงแต่งตั้งทนายฟ้องกูมากูไม่ได้จะฟ้องกลับมึงเอง สัตว์ ชาติหมาชาติชั่ว ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน อีเลวอีระยำ อีรูตัน นะครับ ทำคอนเทนต์ คอนเทนต์อะไร คอนเทนต์ด่าลูกเขาเหรอสาปแช่งลูกเขาเพื่ออะไร เพื่อให้ลุงให้ป้าเอามาตอบโต้มึง แล้วมึงจะได้มีคอนเทนต์ต่อไปอย่างนี้เหรอเพื่อเงินจาก YouTube เหรอ มึงไม่ชอบลุงไม่ชอบป้ามึงก็พูดลุงพูดป้าว่าลุงว่าป้าไป ไม่ต้องควรที่จะดึงเด็กเข้ามาเกี่ยว นะครับ อีนี่มันเลวครับ ลองดูผัวฝรั่งมึงตายครับมึงรอดูครับ มึงก็เหมือนหมาตัวหนึ่งขอทานอยู่ฝรั่งเศสที่ดาวอังคารนั่นแหละ นะครับ ขอทานอยู่นู่นแหละไป นะ ผัวมึงตายเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวได้เลยนะครับเหมือนหมาตัวหนึ่ง อายุแม่งก็เยอะแล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะ ว่ายังไงครับตาลำเอียงดูอยู่หรือเปล่า ดูอยู่หรือเปล่า ตาลำเอียงยาว600ว่าไง เอาไงต่อไป ไอ้คนที่ไม่ให้เงินตาลำเอียงเนี่ย มันมาบูลลี่หลานตัวเองเนี่ยมาสาปแช่งหลานตัวเองว่ายังไงตาลำเอียง เอามาตอบผมหน่อย